ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังรอคอยและเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการ นั่นก็คือ Nokia Button สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับแนวคิดใหม่ ดีไซน์แปลกตาและฟีเจอร์ล้ำสมัยที่สามารถทำให้หลายคนต้องทึ่งตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น ดีไซน์ของเครื่องนี้ถูกออกแบบมาให้มีความเรียบหรูทันสมัย วัสดุที่ใช้ประกอบเป็นแบบพรีเมียม น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานทำให้เหมาะกับทั้งผู้ที่ชอบความหรูหราและผู้ที่เน้นการใช้งานจริงจังในทุกวัน Nokia Button มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่คมชัดระดับ 4K Ultra AMOLED ที่ให้สีสันสดใสและคอนทราสต์สูง การแสดงผลไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง เล่นเกมหรือใช้งานโซเชียลมีเดียก็ทำออกมาได้เต็มอรรถรสเสียงที่ออกมาจากลำโพงคู่สเตอริโอที่ผ่านการปรับจูนด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดยังให้คุณภาพที่ทรงพลังและสมจริงทำให้เวลาเล่นเกมหรือดูหนังไม่จำเป็นต้องพกหูฟังตลอดเวลา ในด้านประสิทธิภาพ Nokia Button ใช้ชิปเซ็ตเจเนอเรชันใหม่ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาดเล็กระดับ 3 นาโนเมตรทำงานร่วมกับ GPU รุ่นล่าสุดที่เน้นด้านกราฟิกประสิทธิภาพสูง ทำให้การประมวลผลรวดเร็วเล่นเกม 3D ได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดไม่ว่าจะเป็นเกมที่มีกราฟิกหนักๆอย่างเกมแข่งรถเกมต่อสู้หรือเกมแนวโลกเปิดขนาดใหญ่เครื่องนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างสมบูรณ์แบบ แรมที่ให้มาเริ่มต้นที่ 12 GB และรุ่นสูงสุด 16 GB รวมถึงความจุภายในที่มีให้เลือกตั้งแต่ 256 GB ไปจนถึง 1 TB ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการเก็บไฟล์ภาพ วิดีโอเพลง หรือแม้กระทั่งติดตั้งแอปพลิเคชันจำนวนมาก ก็ยังไม่ต้องกังวลเรื่องความจุเต็มง่ายๆ กล้องถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญของ Nokia Button ที่มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุด 200 MP พร้อมด้วยเทคโนโลยี AI Image Processing ที่ช่วยให้ภาพถ่ายทุกสภาพแสงออกมาคมชัดและมีรายละเอียดครบถ้วน ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืนก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยม เลนส์ ultra wide ยังให้มุมมองกว้างแบบเต็มตาเลนส์ telephoto ช่วยให้การซูมไกลๆคมชัดโดยไม่เสียรายละเอียดส่วนกล้อง macro และ depth ทำให้การถ่ายภาพระยะใกล้หรือถ่ายภาพบุคคลดูสวยงามเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า 64 MP ที่ให้ภาพเซลฟี่คมชัดและเหมาะสำหรับการทำคอนเทนต์วิดีโอคอลหรือการถ่ายทอดสด อีกหนึ่งจุดที่หลายคนให้ความสนใจคือเรื่องของแบตเตอรี่ Nokia Button มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่รองรับการใช้งานหนักๆได้ทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จซ้ำและยังรองรับการชาร์จเร็ว 150W ที่สามารถชาร์จแบตจาก 0% ถึง 70% ได้ภายในเวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นรวมไปถึงการชาร์จไร้สายที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถใช้ฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging เพื่อชาร์จให้อุปกรณ์อื่นๆ อย่างสมาร์ทวอชหรือหูฟังไร้สายได้อย่างสะดวก Nokia Button ยังมาพร้อมระบบการเชื่อมต่อ 5G ที่เร็วแรงและเสถียรรองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 และ NFC ที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ด้านความปลอดภัยเครื่องนี้ใช้เทคโนโลยีสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิก รวมถึงระบบจดจำใบหน้าที่ทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำ ระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งมาเป็น Android รุ่นใหม่ล่าสุดที่ครอบทับด้วย UI ของ Nokia เองที่ปรับแต่งมาอย่างสวยงามใช้งานง่ายและลื่นไหล สิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นคือการที่ Nokia Button มีฟีเจอร์ลับๆที่ซ่อนอยู่เช่นโหมดพิเศษสำหรับนักเล่นเกมที่สามารถเร่งประสิทธิภาพของชิปกราฟิกได้เต็มพลัง โหมดถ่ายภาพลับที่ทำให้สามารถถ่ายภาพในที่มืดได้อย่างคมชัดแม้ไม่มีแฟลช หรือแม้แต่โหมดการสตรีมมิ่งที่ทำให้การไลฟ์สดออกมาคมชัดแบบ 4K โดยไม่กระตุก นอกจากนี้ยังมีการปรับแต่งในเรื่องเสียงที่ไม่เหมือนใคร ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี Spatial Audio ทำให้ผู้ใช้รู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมเมื่อดูหนังหรือฟังเพลง ฟีเจอร์ Dolby Vision และ HDR 10 บวกก็ทำให้การแสดงผลภาพมีมิติและสมจริงยิ่งขึ้น ในด้านดีไซน์ Nokia Button มีหลายสีให้เลือกทั้งสีดำด้านสีเงินเงาสีทองเมทัลลิกและสีฟ้าคริสตัลแต่ละสีถูกเคลือบด้วยสารกันรอยนิ้วมือแอร์และกันรอยขีดข่วน ตัวเครื่องยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 ที่ทำให้มั่นใจได้แม้จะเผลอทำตกน้ำหรือเจอฝน เมื่อพูดถึงราคา Nokia Button ถูกจัดให้อยู่ในระดับเรือธงพรีเมียม แต่ยังคงราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนคู่แข่งที่มีสเปคใกล้เคียงกัน จุดเด่นคือลูกค้าที่ซื้อจะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนาน 5 ปี และ patch ความปลอดภัยนาน 7 ปีทำให้มั่นใจได้ในระยะยาว สุดท้ายนี้ Nokia Button ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการสร้างคอนเทนต์การเล่นเกม หรือการใช้ชีวิตประจำวันหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ดีไซน์สวยงามกล้องเทพแบตอึดและฟีเจอร์ที่เหนือกว่าคู่แข่ง Nokia Button ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด คุณอยากให้ผมเพิ่มโทนภาษาแบบลับๆ และน่าค้นหา Secret Chinese Language Style แบบที่คุณใช้บ่อยๆ ในรีวิวที่แล้วให้กับเนื้อหานี้ด้วยไหมครับ